สวัสดีค่ะ มุมหมอพืชยูนิไลฟ์วันนี้นะคะ จะเล่าถึงว่าใส่ปุ๋ยเคมีมากไปทุเรียนตาย แก้ไขยังไง เมื่อหลายวันก่อนนะคะ ทีมงานเราก็ไปเที่ยวที่สวนทุเรียนค่ะ ปรากฏว่าสวนนี้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยใบสวยสดใสดอกเต็มต้นเลยค่ะ เจ้าของเขาก็อยากให้สวนเขาเนี่ยดอกดกโหหาดอกยากมากเลยนะครับฤดูนี้ เขาก็เลยเอาปุ๋ยเคมีค่ะ หว่านทุกตารางนิ้วของสวนเลย ปรากฏว่าไม่กี่วันต่อมานะคะ ใบสลดนะคะ กิ่งแห้ง รากตาย ทีนี้เรามาดูสาเหตุกันค่ะ ทำไมปุ๋ยเคมีถึงเกิดผลเสียกับทุเรียน ไอ้ปุ๋ยเคมีเนี่ยนะคะ เวลามันไปถูกน้ำมันจะเป็นสารละลาย เมื่อมันถูกดูดเข้าไปในระบบรากพืช พืชเขาก็จะมีขบวนการแลกเปลี่ยนนะคะ ก็คือน้ำในเซลล์พืชเนี่ย ถ้าหากว่าความเข้มข้นของข้างนอกมากกว่าข้างในเซลล์ เขาก็จะต้องถ่ายน้ำออกจากต้นพืช เพราะฉะนั้นเมื่อใส่ปุ๋ยเคมีมากไป ความเข้มข้นของปุ๋ยเคมีซึ่งสูงมากจะไปดึงดูดนะคะ น้ำจากเซลล์พืชออกมาทำให้ใบเหี่ยว กิ่งแห้ง และต่อมาก็คือส่งผลเสียก็คือรากตาย เมื่อเกิดปัญหานี้นะคะ พี่น้องเกษตรกรไม่ต้องตกใจค่ะ ยูนิไลฟ์มีวิธีการแก้ อันดับแรกก็คือว่าเราต้องคลายเครียดให้ต้นพืชโดยด่วนเลยนะคะ ก็คือต้องลดความเค็มของปุ๋ยเคมี หรือว่าความเข้มข้นของสารละลายปุ๋ยที่คนต้นออก โดยการฝาดปุ๋ยเคมีที่ยังละลายไม่หมด แล้วก็หน้าดินในบางส่วนเนี่ยออกมานะคะ ไปกองไว้ อันดับที่สองก็คือลดน้ำมากๆเลยค่ะ เพื่อละลายปุ๋ยเคมีเหล่านี้ให้เจือจาง เมื่อพืชเกิดความเครียดนะคะ เราต้องคลายเครียดให้กับพืช เพื่อให้เขาสามารถเจริญเติบโตต่อไปได้ตามปกติ เราก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ดังนี้ค่ะ Cover Green Sea Will Neo Zinc Plus U Minor และพ่นอาบโชคกิ่งใบลำต้นนะคะ สามถึงห้า วันครั้ง การพ่นแบบนี้นะคะ จะเป็นการฟื้นฟูเซลล์ของพืชที่เสียหายไปให้กลับมาชุ่มชื้น แล้วก็มีขบวนการในการเจริญเติบโตได้ตามปกติ แค่นี้ยังไม่พอนะคะ จะมีขบวนการที่สามก็คือว่า เนื่องจากว่าความเค็มของปุ๋ยไปทำลายระบบรากนะคะ ทุเรียนน่ะเป็นพืชที่มีรากแผ่ที่ผิวดินนะคะ ในลักษณะแบบนี้เนี่ยรากเขาจะถูกทำลายเปื่อยกรอบนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องทำให้เขาสามารถรับอาหารได้ตามปกติค่ะ โดยการเรียกราก สูตรเรียกรากของเราประกอบไปด้วย ยูอนิก ยูเฟียส แคนเคียยูโอนิกนะคะจะเป็นตัวปรับความเป็นกรดเป็นด่างของพื้นดินสร้างความพรุนของพื้นดินทำให้เหมาะสมต่อการพัฒนาและเจริญเติบโตของรากทุเรียน ยูเฟียส จะเป็นตัวทำให้รากของทุเรียนนะคะมีประสิทธิภาพในการพัฒนาและแผ่ก็คือเป็นอาหารของพืชแล้วก็สร้างการพัฒนาของราก ส่วนตัวแคนเคียนะคะจะเป็นตัวเหนี่ยวนำทำให้หมวกรากเกิดได้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นการเรียกรากด้วยชุดนี้จะสามารถทำให้ทุเรียนเกิดรากใหม่ทดแทนการสูญเสียรากเดิมได้ไวขึ้น ในลักษณะแบบนี้นะคะเราจะพบว่าเมื่อทุเรียนมีการสูญเสียหรือว่าป่วยจากการแพ้ปุ๋ยแล้วนะคะจะใช้เวลานานเป็นเดือนเลยนะคะฝ่าต้นจะฟื้นกลับมาได้อย่างเดิมอีก อย่าลืมนะคะพืชป่วยจะใช้พลังงานจากการสังเคราะห์แสงมากกว่าปกติ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการฟื้นฟูแล้วก็ช่วยเขาอย่างมาก ถ้าหากพี่น้องเกษตรกรนะคะพบปัญหา ใส่ปุ๋ยมากไปทุเรียนใบร่วงกิ่งแห้งรากตายติดต่อมานะคะ สามารถแก้ปัญหาได้ตามสูตรที่เราแนะนำเลยค่ะ หากพี่น้องเกษตรกรพบปัญหานะคะไม่ว่าจะพืชใดก็ตามฝากข้อความไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้มุมหมอพืชก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ